ลงทุนนักการทูตแล้วก็นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่ปีละกว่า 2,000 คน ดังนั้นเมื่อรัฐบาลจีนประกาศเปิดประเทศการที่คนจีนจะเดินทางเข้ามาในไทยรัฐบาลเองก็มั่นใจในการกระตุ้นด้านการท่องเที่ยวอย่างมากเพราะฉะนั้นการเดินทางเข้าไทยของชาวจีนก็ควรที่จะดำเนินการเหมือนกับประเทศอื่นๆที่เดินทางเข้ามาในไทยจะมาเฉพาะเจาะจงว่าคนจีนที่จะเข้าไทยจะต้องมีกฎข้อบังคับต้องซับซ้อนมีขั้นตอนมากกว่าประเทศอื่นโดยส่วนตัวคุณธีรศักดิ์บอกว่าไม่เห็นด้วยมองว่าควรปฏิบัติเป็นมาตรฐานเดียวกันครับ ลงใต้ไปที่ยะลานะครับกรณีเจ้าหน้าที่อุทยานไปเจอกับหมูป่าตายปริศนาเป็น10ตัวชาวบ้านต่างก็พากันหวาดผวาไม่กล้ากินล่าสุดทางปศุสัตว์ออกมาคาดการณ์แล้วว่าน่าจะตายจากโรค ASF หรือว่าโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรครับ นายอรรถพลแสนพันธาปศุสัตว์จังหวัดยะลาเปิดเผยว่าจากการประสานไปยังเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติบางลางที่บล.1 บ้านวังไซพบหมูป่า10ตัวตายกลางป่าพื้นที่อำเภอทานโตจังหวัดยะลาเบื้องต้นคาดว่าเป็นโรค ASF หรือว่าโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรโดยเฉพาะขณะนี้ประเทศมาเลเซียมีการแพร่ระบาดอยู่ประกอบกับมีพรมแดนติดกับประเทศไทยจึงทำให้เกิดความกังวลและความเป็นไปได้ว่าเป็นโรคนี้แต่ทางปศุสัตว์ยืนยันว่าโรคนี้ไม่ติดต่อกับมนุษย์นะครับ ทางปศุสัตว์ยะลาได้ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมหากใครพบเห็นสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งตายเป็นจำนวนมากบนพื้นที่เดียวกันขอให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดให้แจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ห้ามเคลื่อนย้ายซากสัตว์ออกนอกพื้นที่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคหากเป็นโรคติดต่อจริงๆครับ ความคืบหน้าเหตุการณ์เรือสปีดโบ๊ทและเรือไม้7ลำโดนไฟไหม้วอดนะครับที่จังหวัดตราดล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินหน้าขจัดคราบน้ำมันที่รั่วไหลลงทะเลครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชมรมอนุรักษ์ปะการังเกาะหมากและเจ้าหน้าที่โรงเรียนดำน้ำเกาะหมากเร่งเตรียมอุปกรณ์บล็อกกันน้ำมันเพื่อนำไปติดตั้งบริเวณจุดเกิดเหตุไฟไหม้เรือสปีดโบ๊ทที่อ่าวทองหลางหมู่1ตำบลเกาะหมากอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราด ทางนี้ก็เพื่อป้องกันน้ำมันเครื่องที่รั่วไหลออกสู่ทะเลนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะแนวปะการังชายหาดเกาะหมาก โดยจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ก่อนที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจะเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาสาเหตุของไฟไหม้ต่อไปครับ เรื่องการเมืองต้องจับตาท่าทีของสสนะครับหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเปิดตัวเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นแคนดิเดตของพรรคนี้อย่างเป็นทางการวันพรุ่งนี้เบื้องต้นมีนายสุชาติชมกลิ่นที่ยื่นลาออกจากการเป็นสสแล้วประเมินว่าน่าจะเปิดตัวพร้อมกับนายกวันพรุ่งนี้เช่นกันครับ ความเคลื่อนไหวของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานทำหนังสือลาออกจากการเป็นสสชลบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับมีผลตั้งแต่เมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามในช่วงเช้าของวันที่ 9 มกราคมเช้าวันพรุ่งนี้นายสุชาติจะลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเพื่อเตรียมจะร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติและจะนำทีมงานและผู้สมัครสสไปร่วมกิจกรรมเปิดตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับพรรครวมไทยสร้างชาติในช่วงเย็นวันเดียวกันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ คาดว่าจะมีมวลชนคนที่สนับสนุนลุงตู่รวมถึงนายสุชาติและก็แกนนำพรรคในแต่ละพื้นที่ไปร่วมงานไม่ต่ำกว่า10,000 คนครับ ขยับมาดูเรื่องนี้นะครับหลังจากที่โรเซ่ BLACKPINK โพสต์ภาพผ่าน IG ส่วนตัวเป็นรูปของมะม่วงน้ำปลาหวานทำให้ตอนนี้ขายดิบขายดีเลยครับพ่อค้าแม่ค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันลั่นเลยว่านี่สิคือซอฟต์พาวเวอร์ของจริงครับ กระแสมะม่วงน้ำปลาหวานของไทยที่จังหวัดขอนแก่นกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับพบว่าตลอดทั้งวันมีเหล่าบลิงแฟนคลับของวง BLACKPINK และคนที่ชื่นชอบมะม่วงน้ำปลาหวานพากันออกไปหาซื้อมะม่วงน้ำปลาหวานกินตามกระแสของโรเซ่ BLACKPINK ที่โพสต์ผ่าน IG ส่วนตัวอวดเมนูนี้ อย่างเจ้าของร้านขายผลไม้ยอมรับว่าขายดีขึ้นจากเดิมมากนะครับปกติมะม่วงน้ำปลาหวานขายได้วันละ20กิโลกรัมตอนนี้ขายเป็นวันละ50กิโลกรัมแล้วเกินเท่าตัวครับ รวมทั้งต้องเพิ่มปริมาณการทำน้ำปลาหวานด้วย บรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโรเซ่ BLACKPINK ช่วยสร้างกระแสให้มะม่วงน้ำปลาหวานขายดีและนี่ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจริงครับ ไปดูข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับตำรวจเยอรมนีรวบตัวชายชาวอิหร่านที่วางแผนจะก่อการร้ายด้วยสารพิษครับ ตำรวจเยอรมนีสามารถจับกุมชายชาวอิหร่านวัย 32 ปีที่เตรียมจะใช้สารพิษทั้งไซยาไนด์และไรซินวางแผนก่อการร้ายนะครับและยังจับกุมผู้ต้องสงสัยได้อีก1คนเบื้องต้นเจ้าตัวยอมรับว่าวางแผนจริงๆโดยมีแรงจูงใจด้านศาสนาเบื้องต้นยังไม่แน่ชัดว่าผู้ก่อเหตุ ก่อเหตุไปบ้างแล้วหรือยังนะครับแต่ทางตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาหนักมีโทษจำคุก 6 เดือนถึง 10 ปีเลยครับ เสาร์อาทิตย์นี้ประเทศไทยมีงานใหญ่หลายงานเลยนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันกับคุณทิชาพัชรวรรณช่วงหน้าครับ
Happy New Year คุณผู้ชมด้วยนะคะ ขอให้เป็นแบบปีที่ดีของทุกๆคนเลย ขอให้ทุกๆคนเนี่ยรวยๆเฮงๆ ตลอดไปเลยก็ได้ค่ะ
ปีใหม่นี้เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แล้วปีหน้าครับมาเจอกันที่โมโนครับกับชะตาชะตาครับ
สวัสดีปีใหม่แฟนๆ ช่อง Mono29 นะคะ คิดอะไรก็ขอให้สมหวัง
ปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
มีความสุขมากๆนะคะเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ
ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนแบบว่ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าจนอย่าเจ็บขอให้อยู่ยั่งยืนยาว
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ Happy New Year นะครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ แฟนๆโมโนทุกๆคนนะคะ
ขอให้สมปรารถนานะคะเฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ ขอให้สุขภาพของทุกคนแข็งแรงนะคะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่นะครับ ชาว Mono29 ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ในปีใหม่นี้นะฮะทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับมีความเจริญนะฮะ
สนับสนุนโดยดีน่าโทนิว น้ำเต้าหู้ออร์แกนิก ฟันโอ feel ไหนก็ได้ fun ต้องฟันโอ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ มาอัปเดตข่าวบันเทิงที่น่าสนใจในวันนี้กันค่ะ ข่าวแรกของเราเริ่มมาที่ความคึกคักเลยนะคะ เมื่อเหล่ากองทัพไอดอลเกาหลีบุกเมืองไทยค่ะ เพื่อมาร่วมงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่อย่าง Golden Disc Award ครั้งที่ 37 ค่ะ นับว่าเป็นงานประกาศรางวัลของไอดอลเกาหลีที่ยิ่งใหญ่แห่งปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ กับงาน Golden Disc Award ครั้งที่ 37 ซึ่งได้ถูกจัดขึ้นที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกค่ะ ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานไปเมื่อวานนี้ โดยมีเหล่ากองทัพศิลปินเกาหลีนับร้อยชีวิต บินตรงมาร่วมงานเลยนะคะ พร้อมรับรางวัลและโชว์ร้องเต้นจัดเต็มกันบนเวที ให้แฟนๆชาวไทยได้สนุกตื่นเต้นกันค่ะ งานนี้ก็นำทีมโดย 4 พิธีกรนะคะ ทั้งนิชคุณ พักโซดัม ลีดาฮี ซองชีฮยอง ตามด้วยเหล่าศิลปินหล่อสวยอย่าง New Jeans LE SSERAFIM IVE ENHYPEN B.O. Treasure Big Naughty Idol Stray Kids Seventeen J Park Yuna และทรายค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะที่สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ ยังมีช่วงเดินพรมแดงก็คือสาวๆ วงไอดอลเนี่ย มาในลุคชุดผ้าไทยสีชมพูสดใส จากแบรนด์อาซาวาอีกด้วยค่ะ เรียกว่างานนี้บรรดาแฟนๆ ก็หอบความสุขกลับบ้านกันไปทั่วหน้าเลยทีเดียว ต่อเนื่องกันเลยดีกว่าค่ะกับอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่บลิงชาวไทยเนี่ยรอคอยกันมานานเลยนะคะ กับคอนเสิร์ตใหญ่ของไอดอลเกาหลีระดับโลกอย่าง BLACKPINK นั่นเอง ระเบิดความมันรอบแรกไปแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวบลิงไม่น้อยนะคะสำหรับคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink Bangkok จากสี่สาวไอดอลเกาหลี จีซู เจนนี่ โรเซ่ และก็ลิซ่าค่ะ ที่ได้มาพบปะมอบความสุขโชว์ความน่ารัก แบบใกล้ชิด ทั้งร้องเล่นเต้น แถมยังทักทายเป็นภาษาไทย ให้สาวกชาวบลิงเมืองไทยได้อิ่มเอมใจ สมกับการรอคอยนะคะ ซึ่งถูกจัดขึ้น 2 วันด้วยกันที่สนามกีฬาแห่งชาติหรือว่าสนามสุพัชลาไสยนั่นเองค่ะ รอบแรกก็ได้จัดการแสดงไปแล้วเมื่อวานนี้ทำเอาสนามกีฬาเนี่ยดูเล็กไปในพริบตาเลยนะคะ เพราะว่าเนืองแน่นไปด้วยชาวบลิงที่มาพร้อมกับ prop ประจำตัวแสนเก๋ รวมถึงยังมีเหล่าคนวงการบันเทิงไทยสายเลือดบลิงหลายคนเลยค่ะ ตบเท้าเข้าร่วมชมคอนเสิร์ตรอบแรกกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นเมพิชนาธเป้ยปานวาดนะคะ น้ำตาลชลิตา เตตะวัน อ๊อฟจุมพล เบสรักวนี ก้อยอรัชพร นิกกี้ณฉัตร แล้วก็อีกมากมายเลยค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศสุดประทับใจ เต็มอิ่มไปกับความสุขสุดฟินกันไปเลยละค่ะ ข่าวนี้เปลี่ยนเข้าสู่โหมดหวานๆกันบ้างดีกว่านะคะ กับคู่รัก NY ณเดชน์ยายานั่นเองค่ะ ที่ล่าสุดหนุ่มณเดชน์นะคะ ก็ขอโชว์หวานจุ๊บแฟนสาวออกสื่อเลย หลังควงกันไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เสิร์ฟซีนหนาวๆหวานๆกันตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวนะคะ หลังคู่รักซุปตาร์อย่างณเดชน์คูกิมิยะและยายาอุรัสยา เกี่ยวก้อยกันไปสัมผัสอากาศหนาว เที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ดินแดนอันสวยงามสุดโรแมนติก ทั้งคู่เนี่ยก็ปาโมเมนต์หวานๆปล่อยรูปคู่ออกมาให้แฟนคลับ NY ได้เห็นกันแทบจะทุกวันเลยทีเดียวค่ะแถมล่าสุดหนุ่มณเดชน์ก็ยังคลั่งรักไม่แผ่วนะคะ ขอจุ๊บแฟนสาวออกสื่อ ขณะที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังเล่นหิมะกันอยู่ งานนี้แฟนๆต่างก็มาคอมเมนต์หัวใจให้มากมายเลยทีเดียวค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันด้วยข่าวของนักแสดงหนุ่มอู่นวพลนะคะ ที่ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงผ่านทาง IG ของตัวเองค่ะ หลังถูกโยงว่าเป็นดาราติดหนี้ผู้กำกับนับล้านค่ะ เรียกว่าทำเอานักแสดงหนุ่มอู่นวพลเนี่ยอยู่เฉยไม่ได้เลยนะคะ หลังมีภาพเงาที่ปรากฏในข่าว ดาราติดหนี้ผู้กำกับเป็นล้าน ใช้ชีวิตติดหรูแต่ไม่ยอมใช้หนี้จนหลายคนเนี่ยก็พุ่งเป้าค่ะว่าเป็นหนุ่มอู่นวพล เพราะว่าภาพเงาลักษณะคล้ายกันมากล่าสุดหนุ่มอูรีบออกมาชี้แจงเป็นการด่วนเลยนะคะ พร้อมยืนยันว่าไม่ใช่ตน ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยังมองว่าภาพเงานั้นเหมือนตนมากจนน่าตกใจค่ะ และยังบอกอีกด้วยว่าเกิดมาเนี่ยก็ไม่เคยติดเงินหรือว่าเป็นหนี้ใคร นอกจากภรรยาสุดที่รักของเขา ซึ่งก็มีเพื่อนดาราแล้วก็แฟนๆ ต่างเข้ามาให้กำลังใจหนุ่มอูกับข่าวนี้กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ และแน่นอนนะคะ คืนนี้อย่าลืมติดตามรายการ Hollywood Game Night Thailand นะคะ มีทั้งเกมสนุกๆ มุกฮาๆให้ได้ฟินกันก่อนนอนแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ คุณพบเอก
ครับขอบคุณนะครับคุณนิชาครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันทิชาพัชรวรรณค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ